เหนื่อยจ้ะ
วิใส่ไอ้ไอ้ไอ้สตอ
เบาๆดีๆเอาดีๆเหมือนลิงเหมือนข้างไม่ไหวอ่ะ สวัสดีตอนนี้กำลังตั้งวงกันอยู่ โต๊ะไทยอยู่ฝั่งนี้โต๊ะฝรั่งอยู่ฝั่งนี้ฝรั่งเขา ขอสัมภาษณ์เจ้าของวันเกิดได้ไหมคะ
สัมภาษณ์อะไรอะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อปอยค่ะ
น้องปอยอายุเท่าไหร่คะลูก
ปีนี้จะอายุสิบแปดค่ะ
สิบแปด มาอยู่สวิตตั้งตั้งนานหรือยังคะ
ตั้งแต่เมื่อสี่ปีก่อน
สี่ปีก่อนเก่งแล้วนะเนี่ย
ไม่จริง
เก่งแล้วภาษาก็เก่งแล้วเก่งกว่าแม่อีก ขอบคุณค่ะ อันนี้คือน้องสาวค่ะ อันนี้พี่แนนค่ะพี่แนนหน้าตายังอ่อนเยอะอ่อนมากอายุเท่าไหร่คะพี่แนนคะ
เอ้ยอย่าบอกอายุเลย
ไม่รู้เหยียบ อันนี้น้องปอน้องสาวของพี่ปอย คนสวยของเรา
อืม
น้องปออายุเท่าไหร่นะลูก
อายุสิบห้าค่ะ
สิบห้า สิบห้าแล้วค่ะ
ตำบักฮุงต
อาหารวันนี้ค่ะ มาอยู่ข้างบนค่ะลูก
ำบ่แม่นแปดเก้าโมงพุ่นล่ะ
เดี๋ยวจะแตกหมาเขากลัวลูก มันแตกอยู่ถือหินจ้ะถือหินแตกอยู่
อ่า มากลัว มากลัว กลัวอะไร
มาจัวลูกโป่งอ่ะ
เดี๋ยวหมากลัวเขาบอกพ่อด้วย
หมาจัว หมาจัวคืออะไรลูกหมาจัว
หมาหมากลัวว่าออกแต่จอจาน หมากลัวอะไรคะ อัญญาหมากลัวอะไร
บุ้ม the balloon
หมา หมากลัวบุ้ม
ลูกโป่งแตก
อ่าโอเค
เอาสีเหลือง
ตอนนี้เราก็กินข้าวเย็นกันเสร็จแล้วประมาณสามสี่ทุ่มสามทุ่มกว่าใกล้จะสี่ทุ่มแล้วค่ะเอมม่าก็เล่นกับพี่พี่ปอย เล่นการ์ดกับพี่ปอย
หนูโดนเนี่ยบวกสี่แล้วเนี่ยไม่ได้แล้ว ไม่เอมม่าต้องลงรอบหน้านะ
เดี๋ยวให้พี่พี่น้องเขาเขาเล่นก่อน
เอมม่า
แม่ก็ยังเล่นไม่เป็นเหมือนกันไอ้การ์ดเนี่ยค่ะ
สีนี้ ใช่ไหม เอมม่าเอาสีนี้เหรอในมือเอมม่ามีสีนี้ไหม ไม่มีเอมม่าเอาสีที่เอมม่ามีสิ
พี่น้องเขาพูดไทยกันนะคะ
เอาสีแดงใช่ไหมโอเค เอาไปสองใบ เอมม่าต้องจั่วสองใบ โอเคลงได้ ไม่ได้เหมือนกันแล้วทีนี้ก็ตาพี่อีกแล้วเหรอ สีน้ำเงิน อืม
สีสี blue สี blue
มามามีมี
เอมม่าต้องจั่ว ลงได้ ปึ๊บ ตาพี่ ตาพี่ ตายมา
ไม่ยังไม่เห็นใครชนะเลยเนี่ยนานแล้วเนี่ย
มันมันอย่างเงี้ยมันจะวนเวียนกันอย่างเงี้ย
แล้วถ้าแล้วถ้าหมดนี่แต่ว่ามันไม่มี
หมดนี่เราหมดนี่เราก็สับ
ต้องคว่ำนี่
สับความ
มันเหลืออันนี้
สีอะไรสีบลูไม่มีเอ็มมาต้องหยิบดิ
มันน่าจะตาหนูนะคะรอบนี้
รอบตาใคร
ตาตาหนูตาหนู
อ๋อตาพี่ตาพี่
ที่
อ่ะ
มีไหมสีแดงอ่ะดูก่อนสิเออมีมีสีแดงก็วางสีแดง
อ่ามี อย่ารีบลงอย่ารีบลง เอ๊บมีอีกแล้ว
มีไหมสีแดงอ่ะ
ไม่
หมดแล้วอาจัว
หมดมือละ
มันเป็นเกมของเด็กๆอะค่ะไม่ไม่ได้ผิดกฎหมายหรืออะไรที่สวิตนะคะมันเป็นเกมที่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
เล่นเล่นได้ทุก
ลงได้เขียว
เขาเริ่มเขาเริ่มกี่
เพราะว่าพี่ลงได้เก่ง
อายุเท่าไหร่นะ อายุเท่าไหร่
เนี่ยมันมี rate ให้ดูอยู่ rate
สอง
เออ
เจ็ดเจ็ด
สีเขียว
หกหรือเจ็ด
น่าจะ เจ็ดเจ็ด
สาม
เจ็ดเจ็ดเจ็ดขวบเป็นคนเจ็ดขวบที่เริ่มบวกเลขเป็นอะไรเป็น
เจ็ดปี อ๋อ
คนที่รู้เรื่องการอะไรพวกนี้
เนี่ยค่ะ
เอา มาเอาสองอันไม่มี
พี่ก็ไม่มี
ตอนนี้พี่มาเอ่อเปลี่ยนชุดนอน
ไม่มีตายมาก
ก็กินข้าวเอ้ยไม่ใช่กินของหวานเสร็จก็ขึ้นนอนแปรงฟัน
มาไม่มี แม่ไม่มี
พี่ก็ไม่มีอ้อไม่มี
ขึ้นนอนค่ะ นอนข้างบน
ตายมา
ไม่มี
ไม่มีตายมา
ไม่มี โอ้
เขา
แรงเยอะ
ไปแล้วรอบนึงไม่ใช่เหรอ
แรงยังเยอะ
โอ้ย
เปิดเพลงให้ด้วย เออ
ดังไหมอ่ะแฮปเพลง Happy Birthday เออเอ็มมาร้องให้พี่สิลูก สุขสันต์วันเกิดน้องปอย
บอกเขาเขาฟังอยู่
Merci beaucoup. ไม่ยอม
De, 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 de pain fauché là.
C'est bon, comme ça, non?
Ok, c'est bon.
อ่ะ
มีเจ๊
อ่ะฮะกิน dessert นั่นแหละ ไปลงไป กิน dessert ว้าวว้าว
มีจุมั้ง
อ่ะฮะ อันนี้เราเหลืออยู่ไม่กี่คนค่ะ หลายคนก็กลับไปแล้ว
เสื้อน่ารักสีดำ
เออใช่ดูข้างหน้า
ก็น้องปอยก็มานั่งเปิดของขวัญค่ะ
น่ะไซส์พอดีหนูเลย
นะเออพี่โอเคเนาะ
โอเคอ่ะอุ้ยมีตรงนี้ด้วย
เออ เออชอบอ่ะ
ชอบเสื้อมีฮูดอะหนู
หรอกน่ารักเนาะ
เสื้อขนด้วยอ๋อน่ารัก
เราก็เลือกตามภาษาวัยรุ่นนะเนาะ
วัยรุ่นวัยรุ่น
เราวัยรุ่นเนี่ย น่ารักเนาะเจมส์
อืม
นุ่มขอบคุณนะ
เนื้ออะไรจ้ะ
<laughs> ของแม่ แม่ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรให้
แต่ว่าไอ การ์ดสวยมากเลย
อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าค่ะ วันนี้ตื่นมาอยู่ในป่าในดงอีกแล้ว <laughs> เนี่ยค่ะ แม่อยู่ วันเกิดของเอ่อ ของลูกสาวพี่พิมพ์อะค่ะ น้องปอยเนาะ ยังไม่ได้กลับกัน ก็นอนเมื่อคืนก็นอนที่เนี่ยกันค่ะ อัญญาดาคะไปเล่นกับพี่มาได้ลูกปะ ไปไปเล่นได้เดี๋ยวมาขอกินข้าวก่อนได้ไหมคะ มาเดี๋ยวแม่พาไปดูข้าวเช้าอาหารเช้าของคนไทยในสวิตกัน <laughs> อันนี้คือ อาหารเช้าค่ะ พี่พิมพ์ตื่นขึ้นมาตั้งแต่เช้าแล้วก็มาเตรียม ข้าวต้มกุ้ย เดี๋ยวแม่ขอตัวปรุงก่อนนะคะ เดี๋ยวขอตัวกินข้าวกันค่ะ แล้ววันนี้เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศให้ชมอีกเอ่อสักนิดนึงเนาะสายๆน่าจะประมาณบ่ายๆก็จะ กลับบ้านกันค่ะ โอเคค่ะ แม่ขอตัวกินข้าวตอนเช้าก่อนนะคะทุกคน พวกเรากำลังจะทำเอ่อขนมจีน ขนมจีนน้ำยากันค่ะ พี่พิมพ์กำลังจะตำป่าอยู่ค่ะ แม่นบอ
ตำปลาตำดง
ตำป่าตำดง ตำป่าอยู่กลางดงเดี๋ยวแม่ให้ดูวิวข้างนอก อันนี้คือในป่าในดงจริงๆอ่ะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศข้างนอกตอนนี้แดดออกแล้ว ตำถาดค่ะตำถาด
น้ำลายไหล ขอขอแค่น้ำหนึ่งช้อน ก่อน
เมื่อกี้พี่พิมพ์บอกให้หนูไปชิมตีนไก่ใช่ไหม
เออ
ลืมเลยเนี่ยเดี๋ยว
ไอ สาระเน่หน่อยนึงเออผักหน่อยนึงเดี๋ยวประมง ฮะ
อร่อยสิ
อร่อยสิ
โอ้ สิสิ
อันนี้เป็นน้ำยาขนมจีนค่ะ
ฮะ
อันนี้มีใครใช้ไหมจานนี้ มีใครใช้ไหม
ไม่มีไม่มีแล้วก็มันมี หอมเหรอ
แล้วแม่ จะชิมตีนไก่ เท้าไก่สุภาพหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> แต่บ้านแม่ก็เรียกตีนอะ นะคะ
C'est qui qui doit venir encore?
เซนู
เชนู เชนู
C'est pour nous.
D'accord. Il n'y a personne qui part quand tout ça c'est pas fini.
อุ้ย
Débrouillez-vous.
ชื่อค่ะ
<laughs> Je crois pas.
เซ เซกวางก็
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาหมูแดดเดียวกับแคบหมูมา
อยู่ไหนอะ
นั่น
หมูแดดเดียวอลังการงานสร้างมากค่ะตำถาดพี่พิมพ์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดฉากเดี๋ยวพี่จัดฉากให้
ตำถาดพี่พิมพ์เนี่ยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จัดฉากให้
เดี๋ยวแสงมันต้องเข้ามาฝั่งนี้ไหมอ่ะ
ใส่ยังไง อะ
เอออันนี้ได้อันนี้ได้
no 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 เอาเอาแค่นิดหน่อยพอพอพอตำถาด
นี่
ซาคำซา แค่หมู
Pardon, pardon, pour moi.
คำซา เอแม
Oh, trop joli. Trop joli.
อันนี้ c'est bon comme ça
อาหารไป
นี่ค่ะ
อู
ขอ
เหลือมุมเนี่ย
ขอ้ใกล้ๆเป็นแดดเดียวแล้วก็หมูแดดเดียวแล้วก็แคบหมูกุนเชียงค่ะกุนเชียงสามีพี่
เป็นแดด
อบตอยู่ตรงนั้นแหละนะ
พี่พิมพ์ทำนะคะ กุนกุนเชียงนี่เป็นคุณฟองชัวคุณฟองชัวเป็นฝรั่งนะคะไม่ใช่คนไทยแต่ทำกุนเชียงได้อร่อยมาก
น่ามีแล้ว แตงกวา แตงกวาพี่ ตอมีแล้ว
ตอนนี้แล้ว
แตงกวา
เนาะผักชี
มันสวยไหมเนี่ยในถ่ายพี่พิมพ์ดูนี่
ชี อันนี้สวย
ที่ใส่มุมนู่นดิ
ยังไม่ใส่เลย
ผักชีมันรกสิพี่
ไม่ไม่มันยังยังไม่ได้ใส่
ไหมอ่ะ
อุตส่าห์สรรหามาเนาะ
เนี่ยค่ะ อาหารเอมม่าคะ เอมม่ามาสวัสดีพี่ๆก่อน อะ
สวัสดีค่ะ
เบาๆดีๆเอาดีๆเหมือนลิงเหมือนข้างไม่ไหวอ่ะ สวัสดีค่ะเอมม่าอยู่ที่ไหนคะตอนนี้ มาอยู่ที่ไหนคะ
วิดีโอสื่อใครมั้ย
อยู่ข้างนอกค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวมาขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ ตอนนี้กำลังตั้งวงกันอยู่ โต๊ะไทยอยู่ฝั่งนี้โต๊ะฝรั่งอยู่ฝั่งนี้ฝรั่งเขาก็จะกินบาร์บีคิวเหมือนวานกันเนาะ เนี่ยค่ะอาหารวันนี้เนาะ เป็นครกที่สองนะคะ ขนมเอ้ยไม่ใช่เอ่อตำตำป่าตำป่าตำป่าเนี่ยค่ะ
อยากกินข้าวเหนียวด้วย
ตำดง
อัญญากินข้าวยังคะ อัญญาหิวข้าวไหมลูก หิว หิวข้าวไหมคะ อิ่มแล้วใช่ไหมคะ
เอาตอน
อย่าอย่าทำขวดนมหายนะมีแค่ขวดเดียวอัญญารักษาด้วยนะ โอเคไหมห้ามไปโยนทิ้งในป่านะโอเค
ตอนดูเอาตอน
โอเคเอาช้อนกับส้อมแต่อัญญาไปเอาไอ้นี่ให้มาม่าก่อนไปเอาขวด
นี่ดีโต
ขวดนมขวดนมขวดนม
นี่ดีโต
ค่ะครูโต้ค่ะ เผ็ดไหม
ตอนนี่จน
ตอนนี้ค่ะตอนนี้กำลังฝนตกอยู่ประมาณบ่ายสามโมงกว่าเนาะ ทุกคนก็เตรียมตัวจะกลับแล้วค่ะขนของอะไรขึ้นรถ สถานที่ตรงนี้คือใครเช่านี่เราต้องเก็บทำความสะอาดให้ ให้เหมือนเดิมอะค่ะเหมือนเดิมทุกอย่างตั้งแต่ เอ่อของในบ้านโต๊ะเก้าอี้ต้องวางให้เหมือนเดิมทุกอย่างเนี่ยค่ะ ก่อนที่จะคืนบ้านเขาเนาะ บรรยากาศค่ะ กำลังเก็บของช่วยกันเก็บของเก็บกวาด กลับกันแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ งานเลิกแล้วเนาะเราก็กำลังกลับบ้านกันค่ะแยกย้ายแล้วค่ะตอนนี้ฝนตกด้วยต่างคนต่างแบบช่วยกันเก็บของเก็บอะไรแม่ ถ่ายถ่ายไม่ค่อยทันเลยค่ะ ช่วยกันคนละไม้คนละมือเร่ง เร่งเอ่อเร่งมือเพราะฝนตกอย่างเงี้ย เนี่ยดาเป็นไงมอมแมมเลยเอมม่าดื้อมากวันนี้ ใช่ไหม ใช่ไหมคะเอมม่า
ใช่
ใช่ <laughs> เหนื่อยมากเลยค่ะเด็กๆเขาเล่นกันแบบอือหือ ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย